ของดีต้องบอกต่อ
ฮูเทพสามตา คือฮูที่คุมทิศเหนือ ที่ตรงตำแหน่งเสือขาว เปรียบเสมือนเป็นฮูดิน ส่งเสริมให้เกิดพลังงานธาตุทอง ในเชิงเทพ จึงใช้เทพสามตามาเป็นรูปลักษณ์ของฮู เพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่าย เป็นฮูที่ให้พลังงานเรื่องเงิน ความมั่งคั่ง ความยั่งยืน แต่การที่จะมั่งคั่งและยั่งยืนมาได้ ต้องเกิดการสะสมพลังงานทั้งหมดก่อน แล้วจึงจะกลายมาเป็นเงินมั่งคั่งยั่งยืนได้ เมื่อคุณมีฮูชุดคลีสะมายันครบทุกผืนแล้ว คุณจะได้ดึงพลังงานของยุคเก้ามาใช้ เพื่อที่คุณจะได้ก่อเกิดไปพร้อมกับพลังงานยุคเก้า ทำให้มีโอกาสถูกต้องและถูกจังหวะ นี่คือเหตุผลที่ทำไมถึงออกมาเป็นฮูผืนสุดท้ายในชุดคลีสะมายัน พุทธคุณเป็นฮูที่ให้พลังงานเรื่องเงิน ความมั่งคั่ง ความยั่งยืนโดยตรง คือสิ่งที่ทุกคนอยากได้
ท่านที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เพจเป่า มีตังค์ หรือที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม เก้า ห้า หก ห้า หก ห้า หก เป่า มีตังค์ยินดีให้บริการทุกท่านนะคะ